ดูนะพี่เบนกินปูอร่อยมาก
นี่ไง
เอาเลย
นี่ไงอย่ามากดดันฉัน
เอาฟันปลอมติดมาเว้ย
ชั่วร้ายมาก
MickBenz Channel อันนี้คือ MickBenz Channel The อะไรอะ MickBenz and the Babies.
เดี๋ยววันนี้ฉันจะชวนลูกเล่นน้ำแต่ว่าฉันไม่ลงนะให้พ่อนางลงแทนเนาะดีไหมตอนนี้นางไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ฉันเรียกนางก่อน พ่อเสร็จยังมาเล่นน้ำกับลูกได้แล้ว อะไรเนี่ยนี่คือเปลี่ยนเสร็จแล้วอะไรเนี่ยเป็นตัวอะไรเนี่ยเราเนี่ย
ตลกอุปกรณ์รู้จักป่ะ
อะไรนะ
เออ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 
ได้ยินไหม
บอกว่า
ได้ยินไหม
ตลกอุปกรณ์รู้จักป่ะ
ตลกอุปกรณ์ลงจริงๆเหรอ
เออ
ถามจริง ลงจริงปะเนี่ย
ลงได้
ลงไปเลย
ทำไมจะลงไม่ได้สูงแค่ตะตุ่ม
อะ ลูกพร้อมแล้วปิมปังเปรมพร้อม
ปิมปังเปรม
โก
ปิมปังเปรมพ่อมา
<laughs> เนี่ยปิมปิมปังเปรม
ปิมปังเปรม
<laughs>
ทำไมเปรมโตเร็วอะ
เร็วไหมแล้วหน้าตาดีด้วยดูดีล้อหล่อ
เดี๋ยว ไปได้กับฝรั่งตอนไหนมา
โอ๊ย อุ้ยหลอกตบกระบาล หลอกตบกระบาลด้วย
ไปได้กับฝรั่งตอนไหนมา
ไม่บอกได้ไป3 ทีชอบมาละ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 
ปิมปังเปรม เฮ้ยหรือว่าเปรมจริงๆมะเนี่ย
ชื่อเปรมใช่ไหมครับ เด็กคนนี้ชื่ออะไรครับ
ไปเอาลูกใครมา
เอานี่ไม่ใช่เปรมเหรอ
ไม่น่าใช่
<laughs> ไม่โตเร็ว
ต่อให้พ่อเป็นลูกครึ่งอิตาเลียนก็ตามไม่น่าออกมาได้ขนาดนี้
นี่เบลินไง
อ๋อ
น
ใครนะลูก้
องเบลินใช่ไหม
เบลิน
น้องเบลินลูกใคร ลูกใครคะ
อ้าว
อยู่นี่
แม่อยู่นู่นโหที่รัก ที่รัก โอ้
ฟินฟิน ดูพ่อดิ อยากให้ลูกตัวเท่านี้
ไวๆเนาะ
กำลังน่ารักเนาะไซส์เนี้ย
แต่ว่าซนมากเลยนะพี่
เหมือนกันจ้าคนนี้ก็ซน
ระวังนะ
แต่เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นแบบอารมณ์แบบมวยถูกคู่
เนี่ยเจอกันสองคนเนี่ยเนาะ
ถูกเลยเนี่ยถูกเลย
แล้วพี่ก็แบบสนุก
เขาใกล้ๆกันด้วย
นี่จำคลิปที่แล้วได้ไหม
ว่า
ที่พูดเรื่องชุดชั้นในอ่ะชุดชั้นในของแม่มีคนเขียนคอมเมนต์เข้ามาเต็มเลย ไอ้3หัวข้อที่พ่อให้ทุกคนเห็นด้วยหมด
ว่า
ข้อแรกผู้หญิงชอบไหมชุดชั้นในสวยๆข้อที่2ชอบไหมชุดชั้นในสีดำ3ข้อสุดท้ายอยากรู้ว่าผมพูดถูกหรือผิดเรื่อง ผู้หญิงชอบใส่ชุดชั้นในสวยๆแต่ไม่ได้จะไปอวดใครแต่ฉันแค่อยากใส่สวยๆและฉันรู้แค่ตัวฉันเอง3ข้อ
แล้ว
แล้วทำเพิ่มยัง
สั่งไปแล้วไงคอลเลกชันใหม่เนี่ยสีดำ
อันนี้ถามเมย่าเลยยังเด็ก
เป็นสีดำ
หนูอ่ะจะมีหลายสีก็จะเป็นแบบว่าสีดำมีด้วยสีขาวด้วยสีแดงก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฟังไป
ไม่ ไม่แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าบุคลิกของแต่ละคนบางคนเขาอาจจะชอบสีพาสเทลบางคนเขาจะมีบุคลิกที่ชอบแบบนั้นแต่ของเรามันจะมีความแบบว่ามีความเซ็กซี่ให้รู้สึกว่าเฮ้ย
ถูกต้อง
เข้าใจ
มองตัวเองในกระจกแล้วเฮ้ย
สวย
โอ๊ย
สวย
ประมาณนั้น
แล้วข้อสุดท้ายคือถูกต้องใช่ไหมที่บอกว่า
ไม่ได้อยากเซ็กซี่ให้ใครดู
ไม่ได้อยากให้ใครดูแต่ฉันรู้อยู่ภายในว่าฉันสวย
จริง สวย
อ่ะหนูไม่ต้องใส่ลูกชุดชั้นใน
แจง
นั่งเหรอ
อ่ะไม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะสีดำอ่ะเป็นสีที่ผู้หญิงอ่ะควรจะต้องมีอยู่แล้ว
ใช
แต่ว่าพี่เนี่ยรู้สึกว่าการใส่เสื้อผ้ามันควรจะเป็นสีเนื้อข้างใน
่
เหมือนเล่นละครแล้วตอนจบ
ซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะตอนนี้เบนซ์ทำคอลเลกชันใหม่แล้วแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันที่ทุกคนดูคลิปเราคราวที่แล้วได้ยืนยันแล้วว่าสิ่งที่พ่อพูดคือถูกต้องหมดแต่ดีไปกว่านั้นคือเขายอมฟังแล้ว
ใช่ โตและดื้อ
เอาดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้าอ๋อ
เคิมเคิม
อ๋อ
มากดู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  อ่ะพ่อไหนๆก็มาละ ช่วยซ้อมเลี้ยงหน่อยนะเด็กชาย
กำลังซนด้วย
2 ขวบกำลังแบบแสบๆอย่างเงี้ยเลี้ยง3คนเลยนะวันเนี้ยโอเคปะไหวไหม
ดูหน้ามัน
ไหวไหม
เออ
ไหวไหม
ไหวแหละ
ดูทำหน้าแบบ
อยากมี
เล่นอันนี้
ไอ้
ข้าวก่อนเมย่าเอาอาหารมาฝากเราคราวนี้พี่ก็เลยเอาอาหารของพี่มาฝากเมย่าบ้าง
โอ้โหแบบเต็มมากเลย
ให้พ่อกิน
ให้พ่อกิน
หนูรู้ใช่ไหมลูกว่านี่มันคือกระดอง
อันนี้ลูกอันนี้ลูกอันนี้
อันนี้มันกินไม่ได้ต้องกินอันนี้นี่เห็นเมย่าบอกชอบอะไรนะกุ้ง
ปางหยิบอันนี้ลูก
อันนี้ที่สุดแบบ
คั่วพริกเกลือของเราใช่ไหม
สุดปัง
อันนี้เมนูใหม่มันคือกุ้งแชบ๊วยกระเทียมพริกไทยสามารถสั่งได้เฉพาะผ่านไลน์แมนเท่านั้นของร้านปูไข่เยิ้ม
แปลว่าถ้าอยากกินเมนูนี้ต้องไลน์แมน
ต้องไลน์แมนกระเทียมพริกไทยทั่วไปคือถ้าดูดีๆคือปริมาณกระเทียมที่เราให้มันก็คือจะบ้าคลั่งพร้อมกุ้งตัวใหญ่
ลูก เยอะมาก
อุ้ย
ๆแบบ
ตอนแรกคิดว่าจะพูดเราไม่ได้ให้กุ้งเราให้กระเทียมเลย
เราให้กระเทียมเยอะ
เราให้กระเทียมล้วน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยซอสมะขามซึ่งเราก็จะมากับนี่หอมเจียวกับพริกแห้ง
อ่า แล้วก็มีซอส
ถูกต้องอันนี้เป็นเมนูใหม่ก็คือถ้าเมย่าชอบตัวนี้คั่วพริกเกลืออันนี้พี่เอามาทำเป็นข้าวผัด
นี้ อันนี้ เฮ้ย
คั่วพริกเกลือมันก็เลยจะมีกลิ่นหอมของกระทะเพิ่มเข้าไปอีกแต่เป็นความเป็นคั่วพริกเกลือยังคงอยู่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือแล้วก็พระเอกของเราแน่นอนที่สุดคือ
ปูนิ่ม อ๋อ
ปูดองปูไข่เยิ้มบายมิกนั่นเอง
ไข่เยอะ
ไข่เยิ้มใบมี
เย้
ที่สุด
อ่ะน้องฟางพูด
ไข่เยิ้มใบบูไข่เยิ้มใบบู
เอา
ไปปูไข่มิกมันจะปูไข่มิกปูไข่เยิ้ม ปูไข่เยิ้มบายมิก
ปูไข่เยิ้มใบมี
กินให้หมดนะลูก
ต้องหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่ตั้งใจให้หนูกินพี่อยากให้หนูชิมหนูกินให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะ
กินไม่หมดไม่ต้องกะอยู่นี่
ได้ครับหนูฝากลูกหนูไว้แล้วกัน
ชอบอะไรสุด
อันนี้คือที่สุด อันนี้คือต้องกินก่อนไปสเปนรอบที่แล้ว
พริกเกลือเนาะ
โอเคไม่เป็นไรปัด
เนาะ
ปัด
ปิม
พี่เบนกินตั้งแต่เช้ายังไม่อิ่มเลย
พี่เบนกินปูโชว์หน่อยสิพี่เบนไม่ได้กินปูนานเลย
เนี่ย พวกเธอเนี่ยชอบกินเยอะๆฉันก็อ้วน นี่ไง นี่ไงอย่ามากดดันฉัน กดดันฉันอีกแล้ว
ฟันปลอมติดมาเว้ย
ชั่วร้ายมาก ชั่วร้ายกันมากเลยดู
โอ้โห
นี่สองคนนี้ไม่กะจะคุยสนทนาอะไรกันเลย
ต้องสนทนาด้วยเหรอ
ต้องสนทนาด้วยเหรอ
เราต้องกินหรือเปล่า
ลักษณะพูดถูกใจอ่ะอย่าลืม ถ้าอยากอร่อยแบบนี้ไปสั่งปูไข่เยิ้มบายมิกนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกับช่อง MickBenzchannel นะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
กดกระดิ่งด้วยนี่รวมถึงช่องของเมย่า
เมย่าเกิร์ลค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ถูกต้อง
สับตะไคร้ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราว่าเราน่าจะ collab อะไรกันบ่อยๆเนาะพาลูกๆไปเล่นพาลูกไปเที่ยวอย่างนี้ดีกว่าแต่ที่สำคัญทุกที่ที่เราไปน่าจะมีของกิน
อ่ะฮะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กิ่งๆด้วยนะคะกิ่งๆอย่าลืมซักเสื้อลูกปังก่อนด้วยนะคะ
แซวน้อง